ตายายช่วยกันค่ะ อันแน่ ไม่ใช่ว่า โอ๊ย ลูกทำไมไม่ช่วย อันนี้ไม่ใช่นะ ถ้าอะไรก็ช่วย อะไรก็ช่วย สิได้ให้เพิ่นออกกำลังกายบ่ อืม เขาก็อยากทำในมุมโมเมนต์ของเขาบ้าง เออ โอ้ย พู้น เลาฟังนิ้งหน่องตลอดเดะ ยายแกชอบฟังนิ้งหน่อง พัฒนาออก แล้วยายก็จะ แล้วตาก็จะเอาไอ้จอบสับดินลงไปให้มันเสมอให้มันราบเรียบ แล้วก็ ต่อไปก็จะเทปูน เทพื้นปูนซีเมนต์นะคะ ตรงนี้ อืม
ผมห้าหกห้าหกสี่หก ห้าหกหกห้าเออซื้อ
<laughs> บ่ถูก น่าเศร้า
พอตัวพอตัวหาเสือเสือ
เออ
ไปอยู่มันมันไม่ได้เบิด
ข้อยดีตัวข้อยบ่ได้ซื้อ ข้อยไม่ได้ซื้อเลย อืม ที่หน้าบ้านเนี่ยมันจะมี มันสิเป็นหนองน้ำแบบจั่งซี้ นี่มัน เวลาเขาเอาข้าวมาสีมัน มันยาก มันติดหนองน้ำ มัน นี่ค่ะน้ำมาไว้วาง ที่ตาจะทำนี่ก็คือมันจะ มันจะแห้ง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือนี่ อ่ะ นี่ ตรงนี้ จะเดินลัดเข้า เข้าไปลงสีหน้าแต่เลย แต่ว่ามันยังติดอยู่ตรงเป็นขี้โคลน ทีนี้ก็เอา พอตาเอาหญ้าออกแล้วเนี่ย จะเอาดินตรงนี้ลงมาให้มันเสมอ แล้วมันก็จะไม่มีขี้โคลนอ่างไว้ถ้าหน้าบ้านมองนี่ <laughs> บ่เฮ็ดหยังเลย เออ ป๊าด เครียดเนี่ย เบิด เบิดหลายปานใดมื้อนี้ ถึงกับอาการเครียดไหม
ไม่หลายหรอก ไม่เครียด
<laughs>
ไม่เครียด
ห่วย แนมไปอั่น ส่องไปเห็นบักหุ่งปานว่าบักหุ่งนมยาน เอาก็อีหลีตัวนั้น มันส่ำกันเดะ หน่วยบักหุ่งน่ะ หน่วยบักหุ่งส่ำกันแล้วก็เสมอภาคกันพร้อม อ่ะ
จับกันกับนมบ่
เออ ส่ำกันกับนมยาน ว่าซั้นดอกหวา
สันดอกว่า
<laughs>
สนุกว่า
สั่นดอกหว้าสั่นดอกหว้าขอบริเฮ็ดซอยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตกใจ
เอียง โอ
คิดน้ำเลข
้ ตกใจขึ้นน้ำเลย
มันเสียวนะ
อาจะตาซื้อซื้อตัวไหน
<laughs> มันผิดตัวเดียว
หกหกห้า
อืมหกห้า
มันผัดออกหกเจ็ดกับหกอันสี่
อืม
โอ้ย
ลงอีกตัวเดียว
ภาษาก็คืนอีกก็ได้เนาะ
อืมคืนนี้ก็ได้
หกเจ็ด โอ้ยเสียวเว้ย
หกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดกับหกสี่
อืมเก้าหกเจ็ด อันนี้นะ แปดแปดเจ็ดเก้า
อืมบ่มีหก
แปดเจ็ดเก้า
โอ้ยเสียดายเสียดาย
แล้วก็เก้าเก้า เก้าเก้าอะไร
โอ้ถ้าถ้าค่อยซื้อนี่ก็เสียตังค์นะค่อยอยากซื้อเก้าสี่
อืมผิด
ค่อยอยากซื้อเก้าสี่ อืม
โอ้ย เสียวเสียวหกอันหกหาไอ้นะ
เออ จะพาไปดึงออกให้ยังบานเนี้ย
โอ้
ดอกไม้ลาว
ออกแค่ก็
เนาะ
หกหาหกหามันไปออกหกสี่นะมันเสียวตัวนี้นะ
เออ เนาะ
มันหนามัน
ข่อยสิเสียวกว่า รถสิตำอยู่
คือกลับไปกลับมา
อ๋อ
หาหกหกหา
ซื้อห้าหกหกห้า
เลขสองตัวนะห้าหกหกห้า
ซื้อเอกชนโอ้ยเสียดาย
มันออกมันออกหกสี่
มันออกหกสี่มันออกหกสี่กับลกหยาต่อไป
ลงยาต่อไป
แต่ว่ายายไม่ได้ซื้อเลยนะ
ดีแล้วยายไม่ซื้อดีแล้ว
ยายไม่ค่อยชอบซื้อเลข
ดีแล้วยาย
ยายยายปลูกบะฮุ่งนมย่านไว้บ่นี่ <laughs> ยายปลูกมะละกอนมย่านไว้
หูยาวก็จะว่านมยาว
อ๋อแม่นบอกอ๋อโม <laughs> สุดเสียวกับตาชาญนะ
มาจะใส่ได้จ้ะนาย มือไหนก็เขาให้เอาไปส่งใบอันนั้นน่ะผู้
หวาดเสียวมาก
ผู้ใหญ่มาก
โอตาตาอย่าเพิ่งตัดนะ
ไว้เอาไว้ยังเออนี่นี่มันต่ำๆนี่มันขี้ดินนี่มันอยู่ในขี้ดินนี่เอาก็เอาตัวพุ่น เอาตัวมันอันนั้นพุ่นแหละปลูกตัวมันอยู่เทิงเทิงพุ่นนะ
อืม ปูน
นั่น มันหลายอยู่
ปูนมันหลายอยู่แล้ววะ มันแหงเสียวนี่นะโบหกสี่หกห้า
หืม <laughs> ขันมืออยู่ดิ เตียวงาน
มันออกพอ <coughs> หกสี่หกเจ็ด บอกซะหกห้า โว้ยเลขนี่ก็ได้เนาะ
ขำมันคือขำไปยังแท้
อ๋อ
มันคือขำหน้าขำหลังอยู่เลย
ขามหน้าขามตาแท้
โอ้ เอฟ เอฟ ซี เอฟ ซี มือแรง เอฟ ซี มือแรงขึ้นไล่มือแรงเป็นยังไงเป็นยังไงหกห้าตาเป็นยังไงหกห้าตาสิวะเนาะ
ได้ ได้หยอดน้ำข้าวต้ม
เก้าหกห้าแปดหกห้าตาเป็นยังไง มันสิแซ่กันอยู่เนาะ
ได้หยอดน้ำข้าวต้มตัว
โอ้ยสุดยอดนะข้าวต้มมาแล้ว
เอาตาตาซื้อหกห้าตาซื้อหกห้ามันไปออกหกหกสี่กับหกเจ็ดโอ้ยขวม
โอ้ย
<laughs>
ก็คือเยอะว่ามันบ่เบิ่นดอกว่าซั่นบ่เบิ่นดอกคุยกัน
มัน มันบ่เบิ่นดอกก็พ่อซื้อหกหกสี่แหน่คันซื้อหกสี่นี่โอ้ย
บ่เบิ่น บัดเตอบัดเตอสามมันซื้อได้ล่ะ หกสามมันซื้อ
<laughs> ให้ข่อยหัวก่อนเด้อ <coughs>
ตาบอกบัดเตอสามมันซื้อบัดเตอสี่มันบ่ซื้อ
อืม
เอ
หกสามหกสามซื้อ
อ อืม
หกสาม
เพราะ สามห้าหกแล้วก็สามหกห้าแล้วก็ตัดไปตัดมา
อืม
โอ้ว่า
โอ้น้าเสริมไปขายยางมาแล้ว
ไป
อืม
แต่หัวเลย
ห่วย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  ห่วยบ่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 โฮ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  <laughs>
อย่าเด้ออย่าเด้อ
อ๋อบ่ได้แล้วย่านย่านพุ่นน่ะเสียงสนั่นพรั่นพื้นขึ้นโอ้ อ่า เจ้าปลูกอิหยังอะ
หุ่นเบิดเลย
<laughs>
หลายหน่วย
หลายหน่วยอยู่ว่าซั้น บักบวบ โอ้คือสิเฮ็ดค้างไว้สูงแท้น้อ <laughs>
คนจะค้าบนปลูกคนที่ไข่
บ่แม่นเครือหมากฟักบ่ยาย
ก็บอกว่าก็มีก็บวบก็มี
ป๊าด
คูณบอกบวบ
ป๊าด มื้ออื่น โอ้บักบวบยาวบ่ยาย
ก็บ่ยาวเลยค่ะค่ะค่ะ
โอ้แกง บักห่านี่ยายไปแล้วยายไปหาที่ปลูกตะไคร้ อืม อา คลิปนี้ช็อกวงการมาก <laughs> หกสามซื้อหกห้าบ่ซื้อ <laughs> โอ้ซื้อตาซื้อเว้น ตัวเว้นตัวตาซื้อหกสามหกห้าตาไม่ซื้อหกสี่หกเจ็ด <laughs> หัวขวนกันเด้อ หัวเราะเยาะกัน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> มันผัดออกตัวเป็นตัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ